ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสุผู้สุคนเด้อครับเด้อพอดีกะถึงเวลานะครับเนาะมาให้อาหารปลาคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง หมอกปกคลุมไปหมดเลยครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่งนาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่บ่ค่อยกินปานใดนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศมันจะเริ่มเย็นนะครับเนาะจะกินช่วงแดดๆครับ ช่วงนี้ก็ เป็น แต่ก็หว่านไว้แล้วนะครับเนาะ แดดนี่เขาก็กินเองนะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวปลาก็รู้สึกว่าจะกินหัวอาหารยากจักหน่อยครับ เราก็รู้แหละครับ แต่ว่าช่วงยามมื้อเช้ามันก็รู้สึกว่ามันเป็นเย็นๆนะครับเนาะปลามันบ่กินส่วนใหญ่มันจะกิน ช่วงตอนเที่ยงแดดๆพู้นล่ะครับแดดๆก็เขาสิมากินนะครับเนาะ ว่านช่วงนี้ก็กินเป็นบางโตแหล้วครับ เราก็เข้าใจแล้วครับว่าช่วงยามมื้อเช้านะครับเนาะ เบิ่งครับพุ่น หมอกปกคลุมเต็มไปหมดเลยครับ หมอกแห้งอีหลีครับพุ่น ฟังทางพุ่น เพราะว่าพอดีมันบังต้นไม้นะครับเนาะกับใบของเสียงนา ถึงเวลาก็มาให้แล้วครับ แต่เขาจะกินดีช่วงยามแมลงพุ่นล่ะครับเพราะว่ามัน หลังจากที่มันแดดเนาะครับเนาะ หว่านส่ำใดส่ำหนึ่งให้บ่ทันล่ะครับ ถึงเวลาก็มาให้ล่ะครับพี่น้องให้อาหารปลาอาหารกบ กบก็เลี้ยงสองกระชังล่ะครับนั่น กับพุ่นมื้อหนึ่งก็ เลี้ยงเดือนกว่าๆ โตส่ำสามนิ้วล่ะครับสองนิ้วสามนิ้ว ปลาดุกก็มี สามกระชังล่ะครับ ข้างบนก็บ่อดินบ่อหนึ่งนะครับเนาะสำหรับโตใหญ่ล่ะครับ อันนี้ก็กระชังปลานิลครับนี่ก็ ยามว่างๆผมก็นั่ง เอา คันเบ็ดมาตกทกเบ็ดนะครับ ยามก็มาถิ่มใส่ก็มาให้หัวอาหารจั่งซี้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับอยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่กระชังปลานะครับเนาะ เพราะว่าสิ ขยับขยายก็ดีจักหน่อยแหละครับว่าสิมาเพิ่มกับสองกระชังอยู่ครับ เพื่อจะเลี้ยงปลาดุกนะครับเนาะเพราะว่าปลาดุกนี่ พี่น้องเพิ่นก็ ชาวบ้านผู้ประจันจรผ่านไปผ่านมาแบบนี้แหละครับ เพิ่นก็แวะมาซื้อแต่ว่าช่วงนี้ปลาผมมันทันได้ใหญ่ครับ เพราะว่าผู้บริโภคนี่เพิ่นกินปลาดีดีครับพี่น้องแต่แถวนี้เพิ่นกินปลาดีปลาใหญ่นำบ่ทันครับ บรรยากาศยามเช้าๆล่ะครับถึงเวลาก็มาให้อาหารปลาแล้วครับ แต่ว่าช่วงเช้าๆมันก็เช้าอยู่นะครับเนาะมันก็รู้สึกว่า อากาศมันจะเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นยามมื้อเช้า ปลาจะบ่กินหัวอาหารปานใดครับยามมื้อเช้าเนาะ แต่ก็หว่านไว้ให้ก่อนล่ะครับเพราะว่าผมสิไปธุระอยู่ครับ ก็เลยมาหว่านให้ก่อน อันนี้ก็ กระชังกบครับนี่ กบก็เดือนกว่าๆครับอันอันนู้นนี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยสมกันครับเพราะว่าก็คือ มันก็อยู่กับการกินเนาะครับเนาะตัวใหญ่กิน กินกับตัวใหญ่ไวครับตัวน้อยก็ ส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าหมู่หนึ่งอยู่ในผักกะโตนตัวใหญ่นี่ครับ เต็ม สามนิ้ว บรรยากาศยามมื้อเช้ามันกินก็ บ่ค่อยกินปานใดล่ะครับ เพราะว่ามันอากาศเย็นนะครับเนาะก็ เข้าใจแล้วครับเพราะว่าช่วงใดเขาสิกินนะครับเนาะก็เลยรู้สึกว่าบ่ตกใจครับ ในการเลี้ยงปลาก็บ่ตกใจเนาะครับเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าช่วงใดเขากิน ช่วงใดเขาจะทันได้กินเนาะครับ เพราะว่ายามมื้อเช้านี่มันอากาศเย็นมันก็ทันได้กินปานใดล่ะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับหมอกเต็มเลยครับ ข้าวกำลังจะเริ่มนี่นะครับเนาะ บางเจ้าก็เริ่มจะหัวเหลียงแหละครับข้าวจะเริ่มเหลียงนะครับเนาะ บางหม่องก็เพิ่งเป็นน้ำนม บางหม่องก็เฮาค้ำเม็ดก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นจะเป็นเม็ด แน่นจักหน่อยนะครับเนาะ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับคุณครับ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆครับ ในการมาให้อาหารปลานะครับอาหารกบ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่กลางทุ่ง อากาศดีดีครับพี่น้องเอ้ยสดชื่นดี มันเย็นสบายนะครับเนาะ ยามมื้อแลงโอ้ยนอนดีครับพี่น้องเอ้ย ยิ่งหมอก น้ำ น้ำหมอกยิ่งเย็นก็ยิ่งนอนดีเทิงก็เริ่มรู้สึกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเริ่มอากาศจะลดลงแล้วครับเพราะว่านี่ก็วันที่สามสิบเอ็ด ตุลานะครับเนาะ จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับอีสานบ้านเฮา บางหม่องก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะครับเนาะสำหรับผู้เพิ่นลง ข้าวดอเนาะครับเนาะข้าวเจ้าดอจะได้เกี่ยวไว้แต่แถวหมู่บ้านของผมก็กำลังจะเริ่มแล้วครับบางหม่องก็เริ่มหัวเหลียงจักหน่อย แป๊บหนึ่งก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับอีสานโซนแถวๆอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดบ่เกิน สองสามอาทิตย์บ่เกินสามอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับเป็นบางเจ้าเนาะครับเนาะที่ได้ดำนาตัวหัวปีพายข้าวตัวหัวปีค่ะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตล่ะครับ มาทักทายพี่น้องอยู่กระชังปลาล่ะครับ น่าก็สิหว่านให้อยู่ล่ะครับ แต่ว่าช่วงยามมื้อเช้ามันก็ทันได้กินปานใดเนาะครับเนาะ นั่นล่ะแดดๆพู้นล่ะเขาถึงจะกิน อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมาทักทายพี่น้องยามเช้าๆได้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุข ในการดำรงชีวิตเด้อครับเด้อขอบคุณทุกท่านล่ะครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่จะดี ในการเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อครับผม